สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันเช่นเคยครับผม มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครับผม หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงให้โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม สองร้อยห้าสิบ ทุกรายการส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม มาเริ่มรายการที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จเลยครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมได้นะครับผม หรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ รายการที่หนึ่งราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สองครับผม รายการที่สองราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามครับผม รายการที่สามราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่ พระท่ามะปางครับ น่าจะใช่นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม รายการที่สี่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับผม รายการที่ห้าราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปรูปหล่อหลวงพ่อพรหมครับผมวัดช่องแคครับ หมายเลขหกครับผม รายการที่หกราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดมเหสวนครับผม รายการที่เจ็ดราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่แปดพระลีลาเม็ดขนุนครับผม รายการที่แปดราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เก้า นางพญากลีบบัวครับผม รายการที่เก้าราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกครับผม รายการที่สิบราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ด เหรียญอาจารย์ฟั่นครับผม รายการที่สิบเอ็ดราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองครับผม รายการที่สิบสองราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามเป็นพระสมเด็จครับผม รายการที่สิบสามราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ครับผม รายการที่สิบสี่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าครับผม รายการที่สิบห้าราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายเป็นเต่าหลวงพ่อเงินครับผมรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ให้แอดไลน์มาหาผมได้นะครับหรือว่าจะสายด่วนสายตรงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ